ครั้งนั้นฉันมีเธอแม้ว่าเธอนั้นเคยจะเอ่ยปากฝากคำรักไว้หัวใจไม่อยากรับฟัง ฉันไม่คิดจริงจังแต่ฉันก็ยังรับความในใจจดเป็นบันทึกรักไว้ในไดอารี่สีแดง แล้วรักนั้นก็คลายแตกสลายและลอยผ่านไปไกลต่างคนต่างลืมความหลัง ในใจ ไดอารี่เล่มแดง กลับนายแดงไม่เคยใส่ใจจำข้อความที่เคยเขียนไว้ ข้างใน ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจเห็นเธอใหม่เมื่อวานเดินผ่านที่เราเคยนัดพบฉันเองยังหลบเลี่ยงไป ทั้งที่ไม่คิดอะไร แล้วทำไมหัวใจมันเก็บเอาเธอมาฝัน ถึงกันตลอดทั้งคืน
งบน้ำอ้อยนะครับ ลงรักเก่าเนื้อดินละเอียดยิบเลย
ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจเห็นเธอใหม่เมื่อวานเดินผ่านที่เราเคยนัดพบฉันเองยังหลบเลี่ยงไป
นะครับ มีการลงรักเก่า
ทั้งที่ไม่คิดอะไร แล้วทำไมหัวใจมันเก็บเอาเธอมาฝัน ถึงกันตลอดทั้งคืน ทั้งที่ไม่คิดอะไร แล้วทำไมหัวใจมันเก็บเอาเธอมาฝัน ถึงกันตลอดทั้งคืน ฝันของฉันเมื่อคืนครั้นพอตื่นก็ยังข้องใจว่าในคืนนี้ฝันนั้นจะมีผู้ใด
โพล้เพล้พระเครื่อง 080475 9706 ศักดิ์นางปลื้มนะครับถ้าใครสนใจติดต่อตามช่องทาง Facebook นะครับ โอเคนะครับสำหรับงบกำแพง งบน้ำอ้อย ไม่รู้กุไหนนะครับในตรงนี้ นะครับ อ่ะเรามีให้2เพลงเลย นะจะได้ดูกันชัดๆเพราะชุดเมื่อกี้นี้เราเพียงแค่ให้ดูเราไม่ได้มีการบรรยาย เดี๋ยวเราจะบรรยายให้ท่านนะครับว่า มันจะถูกต้องหรือเปล่าก็ตามอย่างที่ผมเข้าใจแล้วผมก็บรรยายนะครับ งบน้ำอ้อยชิ้นนี้เป็นหลังเบี้ย ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าเป็นขู่ไหน แต่ผมดูแล้วว่าน่าจะดูดีนะจากการลงรักเก่า เนี่ยครับรักเก่า รักเก่า รักเก่าจริงๆนะครับ แล้วก่อนที่จะมีการลงรักเนี่ยมีการจานมือด้วยนะ อยู่ด้านหน้าครับเนี่ย ครับ จานเป็นลักษณะคล้ายตัวต่อเต่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูใหม่ นะ ลองดูว่าใช่ไหม มีการจาน ผมดูว่าจานนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นจานหรือเปล่า ดูลักษณะคล้ายเป็นตัวต่อเต่า และมีสระอุอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าภาษาบาลีเขาอ่านว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะ อ่ะ มาผมค่อยๆขยายแล้ว เห็นไหมครับ แต่องค์จริงแล้วจะดูสวยเชียวแหละ ถ้าใครเคยได้เห็นองค์จริงนะ ส่องดูในตรงนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับพระองค์นี้ บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ ผมดูดีก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครจะดูดีเหมือนผมก็โอเคนะครับราคาเรามี นะครับ เนี่ยดูความเก่าเนี่ย เป็นไงครับ เก่าจริงนะ รักแห้ง ถ้าเซสัมผัสดูองค์จริงแล้วแบบ บอกได้เลยว่า สู้กล้องอ่ะเอาว่าสู้กล้องดีกว่านะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่เจอเนื้อคู่กันพระทุกชิ้นนะครับ พระเครื่องเราทุกชิ้นนะครับไม่ว่าอยู่ในมือใครก็แล้วแต่นะครับ อยู่กับเรานานไม่ใช่ว่าจะเป็น ไม่ใช่ว่าการที่อยู่กับเรานานเนี่ย บางทีเป็นเพราะว่าเราชอบไง นะหรือ ยังไม่ตรงกับ บุคคลที่เขาต้องการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วทุกชิ้นนะครับพระเครื่องเราทุกชิ้น ไม่ว่าอยู่ที่มือใครก็แล้วแต่นะครับ มีเจ้าของครับเดี๋ยววันหนึ่งก็เปลี่ยนมือถ้าหากว่าชิ้นนั้นไม่ได้ติดอยู่ที่คอท่าน นะครับหรือว่าใช้ประจำนะครับเรามาดูด้านหลัง นะครับ พงษ์พัฒน์เราร้องเพลง แม่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้นะของพงษ์พัฒน์ เนี่ยเป็นไง โอเคนะครับ 0804759706 ศักดิ์นางปลื้มนะครับสำหรับงบน้ำอ้อยชิ้นนี้หลังเบี้ยนะครับใครสนใจก็ติดต่อตามช่องทางที่ผมได้บอกเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ